Hello students, welcome to science class for grade seven with Miss Spchanun สีแก้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ เรามาเรียนออนไลน์กันดีกว่านะคะ กับ topic ในวันนี้ก็คือ Vitamins ค่ะ ก็คือวิตามินนั่นเองนะคะ Are you ready? If you ready, let's learn. Vitamins V I T A M I N S Vitamin วิตามิน โอเคค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า ห้าสิบสอง ค่ะ Everyone open your science books on page fifty-two. โอเคค่ะ จากที่เราเรียนเรื่องวิตามินไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อคาบเรียนที่แล้ว แต่ว่าคาบเรียนนี้เราจะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วิตามินนะคะ components ก็คือส่วนประกอบของวิตามิน เขาบอกว่า Vitamins are organic compounds found in fruits, vegetables, also in meat, eggs, milk and animals' internal organs นะคะ วิตามินนะคะเป็นสารประกอบอินทรียสารนะคะ ซึ่งพบในผลไม้ต่างๆ ในผักนะคะ รวมถึงเนื้อไข่นมและเครื่องในของสัตว์ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดู importance ก็คือความสำคัญของวิตามินกันนะคะ เขาบอกว่า Vitamins are not energy giving foods. They help parts and systems of the body functions regularly and give us immunity against disease นะคะ เขาบอกว่าวิตามินนะคะไม่ใช่สารอาหารที่อะไรคะให้พลังงานแก่ร่างกายเช่นเดียวกันกับคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ แต่วิตามินเนี่ยนะคะจะช่วยส่วนต่างๆ และระบบต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยให้ทำหน้าที่ได้อย่างปกตินั่นเอง และช่วยให้ให้ภูมิคุ้มกันต่อต้านโรคต่างๆ แก่พวกเราได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ Lack of vitamins causes our body to have vitamins deficiency disease นะคะ เขาบอกว่าการขาดวิตามินเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นโรคขาดวิตามิน เช่นอะไรบ้าง ดูจากภาพเลยนะคะ canker sores ก็คือเอเป็นโรคปากนกกระจอก อันนี้ก็คือจะเป็นการขาดวิตามิน บี สอง นั่นเองนะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็น scurvy ก็คือเป็นโรคที่เป็นโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ โรคนี้ก็คือจะเป็นการขาดวิตามินซีนะคะ ด้านบนรูปภาพดวงตานะคะ ก็เป็นถ้าเกี่ยวกับตานะคะ จะเกี่ยวข้องกับวิตามิน A เนาะ จะเป็นเกล็ดกระดี่ขึ้นตานั่นเองนะคะ โอเค อันที่อันข้างล่างนะคะ เรียกว่า osteoporosis นะคะ หรือเราเรียกว่ากระดูกพรุนนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ระหว่างกระดูกปกติกับกระดูกพรุนมันจะแตกต่างกันยังไง ถ้าเป็นเกี่ยวกับกระดูกนะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิตามินดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้รายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเนาะ Vitamins can be divided into two types. วิตามินนะคะสามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ นักเรียนจะต้องจำด้วยนะคะ อย่างแรก the first one, water soluble vitamins B and C นะคะ water ก็คือน้ำใช่ไหมคะ ประเภทแรกคือวิตามินที่ละลายได้ในน้ำนะคะ ได้แก่วิตามิน B และวิตามิน C นะคะจำด้วยนะ อย่างที่สอง the number two, fat soluble vitamins A D E and K นะคะ อย่างที่สองคือวิตามินที่ละลายได้ในไขมันได้แก่วิตามิน A D E และ K นะคะ หวังว่านักเรียนจะจำได้นะคะ B กับ C เป็นละลายได้ในน้ำ ส่วน A D E K จะละลายได้ในไขมันนั่นเองค่ะ ค่ะ Everyone's open your science books on page fifty-three นะคะ ซึ่งครูจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเนาะ ในสไลด์เนี่ยจะเป็น Thai version นะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะต้องดูในหนังสือประกอบไปด้วยเพื่อความเข้าใจได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ อันแรกนะคะก็คือ water soluble vitamins วิตามินที่ละลายได้ในน้ำนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ประเภทได้แก่วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และวิตามิน C ค่ะ เรามาดูแหล่งอาหารของวิตามิน บี หนึ่ง กันนะคะ เขาบอกว่ามี pork, animals, internal organs, fish, brown rice, beans, egg yolk, green vegetables นะคะ แหล่งอาหารของวิตามิน บี หนึ่ง ได้แก่เนื้อหมูนะคะ เครื่องในสัตว์ ปลา ข้าวกล้อง ถั่ว ไข่แดง แล้วก็ผักสีเขียวค่ะ ส่วนหน้าที่ของวิตามิน บี หนึ่ง คือ promotes muscular coordinations and body growth, prevents beriberi นะคะทำหน้าที่ในการส่งเสริมการประสานงานของกล้ามเนื้อ และการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ และที่สำคัญคือป้องกันโรคเหน็บชานั่นเองนะคะ ถ้าขาดวิตามิน บี หนึ่ง ก็จะทำให้เกิดโรคเหน็บชาหรือเบอรี่เบอรี่ อันนี้นักเรียนไฮไลท์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะเจอในข้อสอบนั่นเอง minor paralysis แปลว่าจะมีอัมพาตเล็กน้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูวิตามิน บี สอง นะคะ แหล่งอาหารได้แก่ eggs, milk, liver liver beans นะคะ ได้แก่ไข่ นม ตับ และก็ถั่วนะคะ ซึ่งวิตามิน บี สอง จะทำหน้าที่ในการ prevent canker sores and eyes mouth inflammation นะคะ และนะคะวิตามิน บี สอง เนี่ยจะทำหน้าที่ในการป้องกันโรคปากนกกระจอกก็คือ canker sore อันนี้นักเรียน underline ไว้เลยค่ะ เมื่อป้องกันก็แสดงว่าถ้าขาดก็จะก็จะย่อมเป็นโรคโรคปากนกกระจอกใช่ไหมคะ อย่างที่ภาพที่ครูให้ดูนะคะ ก็จะมีแผลบริเวณในริมในในในปากของเรานั่นเองนะคะ อาจจะมีผลทำให้ dry lips นะคะ หรือว่าริมฝีปากแห้งนั่นเอง sore tongue and mouth นะคะ ก็คือเจ็บลิ้นแล้วก็ปากนั่นเอง poor eyesight แล้วก็ยังทำให้สายตาเนี่ยเสื่อมได้อีกด้วยนะคะ indigestion นะคะ indigestion แปลว่าอาหารจะไม่ย่อย จะย่อยก็หมายถึงว่าจะย่อยยากนั่นเอง slow development ก็คือจะมีพัฒนาการทางด้านสมองนี่ช้านั่นเองค่ะ ต่อไป the last one is วิตามินซีนะคะ วิตามินซีแหล่งอาหารของมันก็คือ fresh vegetables citrus fruits นะคะ fresh ก็คือผักสดแล้วก็ผลไม้ตระกูลส้มต่างๆนะคะ ก็คือผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวนั่นเองก็จะมีวิตามินซีที่สูงค่ะ หน้าที่ของวิตามินซีก็คือ prevents cavities, scurvy and anemia, help digestion and excretory system นะคะ ก็คือจะป้องกันเลือดออกตามไรฟัน และโรคโลหิตจางค่ะ ช่วยระบบย่อยอาหารแล้วก็ระบบขับถ่ายได้ดีอีกด้วยนะคะ อันนี้นักเรียนไฮไลท์คำว่า scurvy ก็คือเลือดออกตามไรฟันนะคะ อีกอันนึงคือเหงือกบวมหรือ swollen gums นะคะ อันนี้ให้นักเรียนไฮไลท์ไว้เลย scurvy ก็คือเลือดออกตามไรฟันนะคะ เนื่องมาจากขาดวิตามินซีโอเคนะคะสำหรับวิตามินที่ละลายได้ในน้ำนะคะ ที่สำคัญเลยคือมีมีวิตามิน บี หนึ่ง ทำให้เป็นโรคเหน็บชา วิตามิน บี สอง ทำให้เกิดโรคปากนกกระจอกก็คือ canker sore ส่วนวิตามิน ซี ก็คือ scurvy เลือดออกตามไรฟันนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดู fat soluble vitamins นะคะ วิตามินที่ละลายได้ในไขมัน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันได้แก่ วิตามิน A D E และ K นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูวิตามิน A กันนะคะ แหล่งอาหารได้แก่ tomatoes, carrots and uh, animals internal organs, milk, butter, fish liver oil, egg yolk, fruits and vegetables นะคะ ได้แก่มะเขือเทศ แครอท เครื่องในสัตว์นะคะ นม เนย น้ำมันตับปลา ไข่แดง ผลไม้ แล้วก็ผักต่างๆ นั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือวิตามิน A เนี่ยจะมีหน้าที่สำคัญเลยคือจะเป็นเรื่องของ maintain good eyesight ก็คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานั่นเองนะคะ ก็คือจะบำรุงสายตา nourish eye and skin แล้วก็จะช่วยสนอมถนอมสายตาแล้วก็ผิวหนังของเราได้ดีอีกด้วยนะคะ ถ้าร่างกายขาดวิตามิน A นะคะ เขาบอกว่า body stops growing, hair loss, night blindness, skin infections, flaky fingernails นะคะ เขาบอกว่าร่างกายจะหยุดการเจริญ มีผมร่วง มองในกลางมองในกลางคืนไม่ชัดเจนนะคะ ติดเชื้อที่ผิวหนังแล้วก็มีเล็บที่บอบบางนั่นเองค่ะ ส่วนวิตามินดีนะคะ แหล่งอาหารได้แก่ butter, liver, dried fish, egg yolk, dried banana, early morning sunlight นะคะ แหล่งอาหารของวิตามินดีก็คือจะเป็นพวกเนย ตับนะคะ ปลาแห้ง ไข่แดง แล้วก็กล้วยตากแห้งนะคะ และแสงแดดในยามเช้านะคะ ก็จะสามารถสร้างวิตามินดีในผิวหนังของเราได้นั่นเอง วิตามินดีจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ strengthens teeth and bone ก็คือจะเกี่ยวข้องกับในในในเรื่องของฟันและกระดูก นักเรียนไฮไลท์ไว้เลยไว้ด้วยนะคะ ฟันกับกระดูกก็คือวิตามินดีนะคะ ถ้าขาดวิตามินดีก็จะทำให้เกิดโรค osteoporosis หรือโรคกระดูกพรุนนั่นเองค่ะนะคะ slow development นะคะ less immunity พัฒนาการก็จะพัฒนาการช้าแถมยังมีภูมิคุ้มกันต่ำอีกด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิตามิน E และวิตามิน K กันนะคะ วิตามิน E นะคะ แหล่งอาหารก็คือ liver, meat, butter, bananas, beans, corn, vegetable oil, potatoes นะคะ แหล่งอาหารก็คือตับ เนื้อสัตว์ เนย กล้วย ถั่ว ข้าวโพด น้ำมันจากพืชนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งด้วยค่ะ หน้าที่หลักของมันคือ uh, maintains healthy reproductive system ก็คือบำรุงเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ค่ะ ดังนั้นวิตามิน E นี่นะคะ แหล่งอาหารที่สำคัญเด่นๆเลยก็คือ liver ก็คือตับนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการช่วยเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ นั่นแสดงว่าถ้าเราขาดวิตามิน E เราก็จะย่อมเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ ก็คือจะทำให้เป็นหมันนั่นเอง หรือเรียกว่า sterility นะคะ หรือจะทำให้มีบุตรยากนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป the last one is วิตามิน K ค่ะ วิตามิน K แหล่งอาหารที่สำคัญก็คือ vegetables, egg yolks, soybean oil, potatoes, liver, green vegetables นะคะ ได้แก่ผักต่างๆ ไข่แดง น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ มะเขือเทศ ตับ แล้วก็ผักสีเขียวนะคะ วิตามิน K เนี่ยนะคะ จะเด่นในเรื่องของการ causes bleeding to stop heals the cut นะคะ ก็คือวิตามิน K จะช่วยทำให้เลือดแข็งตัวเร็วนะคะ เลือดแข็งตัวเร็วหมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาที่เราโดนบาดแผลหรือว่าเกิดบาดแผลเงี้ยค่ะ เลือดมันก็จะไหลใช่ไหมคะ วิตามิน K เนี่ยจะเป็นตัวที่ไปช่วยสร้างเกล็ดเลือดให้ไปทำให้เลือดบริเวณที่เป็นเส้นเลือดที่ที่ถูกถูกคัดถูกถูกตัดออกเนี่ยค่ะทำให้มันหยุดไหลได้เร็วได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราขาดวิตามิน K นะคะ ก็จะทำให้ delay clotting wounds ก็คือทำให้บาดแผลของเราเนี่ยหายช้า หรือว่าเลือดของเราเนี่ยก็จะหยุดไหลช้านั่นเองค่ะ ทบทวนนะคะ วิตามินที่ละลายได้ในไขมันก็จะมีอยู่ สี่ ประเภทได้แก่ A D E และ K วิตามิน A จะเด่นในเรื่องของ eyesight ก็คือในเรื่องของสายตา วิตามิน D นะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของ teeth and bone ก็คือเรื่องของกระดูกส่งเสริมกระดูกและฟันนะคะ ส่วนวิตามิน E จะส่งเสริมในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ แหล่งอาหารที่สำคัญเลยคือตับนะคะ ถ้าขาดวิตามิน E ก็จะเป็นโรคเป็นหมันก็คือ sterility ส่วนวิตามิน K นะคะ จะทำให้เลือดแข็งตัวเร็วหรือว่า causes bleeding to stop นั่นเองนะคะ โอเค Exercise fill in the missing words แบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเติมคำลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดยมีทั้งหมด ห้า คำนะคะ ห้า ข้อ ห้า คะแนนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่านักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดของครูได้อย่างถูกต้องทุกข้อนะคะ เอาไว้คุณครูจะรอตรวจของทุกคนเลยนะคะ นี่เป็นคะแนนเก็บนะ ใครไม่ส่งก็คือจะไม่มีคะแนนในส่วนนี้ไป โอเค นักเรียนอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ เอาไว้เจอกัน next time ค่ะสำหรับวันนี้ I wanna say goodbye บ๊ายบายค่ะ.